อ่ะเรามาดูคำศัพท์ก่อนครับคำว่าจองครับเออคำว่าแน่มึงคำว่าจองก่อนละกันเนาะนักเรียนคำว่าจองในภาษาอังกฤษมันคือแบบใดโอ้โหนักเรียนครับใน choice เนี่ยนักเรียนจะเห็นคำว่า book กับคำว่า reserve แม่นบ่มีอยู่สองอย่างครับคำว่าจองในภาษาอังกฤษ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเอ้าครูคำว่า book เนี่ยมันบ่แม่นหนังสือบ่จริง ๆ แล้วคำว่า book เป็นแปลว่าหนังสือได้ถูกต้องและถั่วต้มนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วคำว่า book อันนั้นมันเป็นคำนามไงมันเป็นสิ่งของใช่ไหมครับBook อันนี้เป็นคำกริยาครับ แปลว่าจองนะครับ book อันนี้จะเป็นแนวแบบทั่วไปหรือว่า casual หน่อยนะครับ แบบไม่เป็นทางการเนาะบอกเนี่ยถ้านักเรียนดูคำที่ 2คำว่าจองที่เราเห็นหลายหลาย choice เนาะคำว่า reserve นะครับคำว่า reserve ในภาษาอังกฤษนะครับเป็นการจองเหมือนกันแต่เป็นทางการมากกว่าเป็น formal way นะครับเป็นทางการมากกว่าครับเป็นคำกริยาครับแปลว่าจองเนาะแต่ถ้า deep details หน่อยก็ จริงๆแล้วคำว่า book มันต้องมีการจ่ายเงินนะครับคำว่า book คือจองแล้วจ่ายเลยอะไรเงี้ยจองแล้วจ่ายเลยอะ reserve อาจจะจองไว้ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยครับ อืมเนาะแต่ว่าถ้าเราดูกันแบบผิวเผินง่ายๆคำว่า book มันไม่ได้แปลว่าหนังสืออย่างเดียวนะครับนักเรียน มันสิแปลว่าจองได้นำนะครับ โอเคไหมอ่ะไม่ใช่ a book ที่แปลว่าหนังสือหนึ่งเล่มนะครับคำว่า book ที่เป็นคำกริยาแปลว่าจองด้วยครับเด้อโอเคบอเนี่ยกับคำว่า reserve ถ้าเราดูผิวเผินมันก็จะเป็นคำพูดคำว่าจองที่เป็นทางการมากกว่านะครับ reserve โอเค reservation เป็นคำนาม ถ้า reserve เป็นคำกริยานะครับ ทีนี้เรามาดูคำว่าอยากทำหรือว่าอยากอยากจุดๆหน่อยแล้วกันนะครับ อยากอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่น อยากกินนู่นอยากกินนี่อยากจองนี่อยากจองนั่นนักเรียนครับคำว่าอยากมีอยู่ 2 แบบครับ คือคำว่า want เป็นคำกริยาคือการเดอร์แปลว่าต้องการเอออันนี้มันจะเป็นทั่วไปหน่อย casual เนาะไม่เป็นทางการนะครับ กับคำว่า would like เออผู้ใดยังไม่เคยเห็นนะครับคำว่าต้องการเนี่ยนะครับเออคำว่า would like ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็น formal ways หน่อยเป็นทางการหน่อยนะครับ ฉะนั้นดูจาก choice เนี่ยนะครับนักเรียนจะพูดคำว่า I want I would like ก็ได้คือกันและซึ่งคำว่าจองจะเป็น casual ก็ได้ หรือจะเป็น formal ก็ได้นะครับ จะเป็น book หรือ reserve ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูบริบทของประโยคเนี่ยจักหน่อยนะครับว่า I want to book, I would like to book, I would like to reserve and I want to booking แล้วก็ต้องมาดูว่าคำว่าอยากในภาษาอังกฤษครับคำว่า want หรือคำว่า would like เวลาจะตามด้วยคำกริยาต้องมี to เชื่อมเสมอนะครับเอออยากจะทำอะไรที่เป็นการกระทำนักเรียนครับ เราต้องมี to เชื่อมก่อนแล้วค่อยตามด้วยการกระทำนะครับ เข้าใจยี่บ่ซึ่งการกระทำหรือคำกริยามันจะไม่เติมอะไรทั้งนั้นนะ มันจะไม่เติม ing to เนี่ยจะตามด้วย verb infinitive กับจะไม่เติม ing จะไม่เติม ses นะครับ ฉะนั้นข้อ C เนี่ยมันผิด ไม่มี booking แล้วก็ข้อ A เนี่ยผิดไม่มี to กริยาอยู่กับกริยาไม่ได้คำว่า want ก็เป็นคำกริยาเหมือนกันแปลว่าต้องการ I want to book ต้องมี to เชื่อมเสมอ กริยาเนี่ยจะอยู่กับกริยาไม่ได้ต้องมี to เชื่อมก่อน verb อยู่กับ verb 2 ตัวไม่ได้นะครับ เออ I would like to book to reserve ก็ได้ a table for two นะครับคำว่า two อันนี้ก็คือ two people นั่นแหละครับสองคน เออ สวัสดีค่ะ ฉันอยากจองเดี๋ยวเฉลยก่อนแล้วกันครับ ฉันอยากจองอันโต๊ะสำหรับสองคนค่ะ เอา Hi, I would like to reserve a table for two หรือว่า I would like to book a table for two.